ไดมอนด์ ฟู้ด ไฟเชฟ แอร์ฟอร์ซ vs เกาะกูดคาบาน่า เอ็มโปรพลัส เดอะแมนไทยแลนด์ ศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพ เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-23 สัปดาห์ที่ 10 หรือสัปดาห์ที่ 3 ของเลข 2 แข่งขันกันที่ MCC Hall เดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมา โดยวันเสาร์ที่ 28 มกราคม 2566 เป็นการแข่งขันในวันแรก ซึ่งมีเกมการแข่งขัน 3 คู่ในเวลา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา เกมคู่แรกเป็นการแข่งขันในประเภททีมชายไดมอนด์ ฟู้ด ไฟเชฟ แอร์ฟอร์สทีมรองจ่าฝูงที่ชนะ 8 แพ้ 1 ในชุดแดงลงสนามพบกับเกาะกูดคาบาน่า เอ็มโปรพลัส เดอะแมนไทยแลนด์ทีมอันดับ 4 ที่ชนะ 3 แพ้ 6 ในชุดดำ โดยเกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสูสีโดยเฉพาะในเซตแรกและเซต 3 แต่สุดท้ายแล้วผลปรากฏว่าเป็นทีมนักตบหนุ่มไดมอนด์ฟู้ดที่ยังคงเล่นได้อย่างแข็งแกร่งเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แบบสุดตื่นเต้น 3-1 เซต 25 23 25-14 24 26 25-15 เก็บเพิ่มอีก 3 คะแนนทำให้มี 26 แต้มยังคงรั้งรองจ่าฝูงต่อไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-23 ในวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคมนี้จะมีการแข่งขัน 3 คู่ดังนี้ 12 นาฬิกา ทีมชาย เกษตรศาสตร์ VC พบปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมา 15 นาฬิกา ทีมหญิง ขอนแก่นสตาร์ VC พบแซลมิง RSUVC 18 นาฬิกา ทีมหญิง นครราชสีมาหุยหวางคิวมิน CVC พบไดมอนด์ ฟู้ด ไฟเชฟ แอร์ฟอร์ส โดยแฟนลูกยางสามารถรับชมเกมการแข่งขันกันได้แบบฟรีๆ ครบทุกคู่ตลอดทั้งฤดูกาลทางช่อง True ID Volleyball ผ่านแอปพลิเคชัน เว็บไซต์และกล่อง True ID TV ที่ True ID ที่นี่ที่เดียว